เอาเฮ็ดอีหยังล่ะมาขุดอีหยังล่ะอยู่หน้าบ้าน ฮะ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ เอา ขาอ่อนเด้ออย่าไปเอาขาแก่ ขาอ่อนๆยังแซ่บ โอ้ว่ามันขุดหากบเนาะบาด มันจะได้กินบ่เนาะกบนะ โอ้หูดเอาเลยใบมะกรูดมันก็ได้ เอาหยอดปลายมันเด้อ เฮ้ยเฮ้ยดากออก เอานอเดียวนอเดียวโอ้ย ซะละเฮ็ดอีหยังเด้อล่ะบ่ เออ โอ้เพิ่นสลองหวดใหม่ หวดไงเลยวะเฮ็ดว่ามันกินเบิดเฮือนเลยวะบาด ใส่เครื่องเลยเด้อนี่ใส่ ก่อนนัวเอาเอาซอยกันตะมากินในสองแม่ลูกนะเอาเขามาซอยแล้ว ปิดตู้แล้วลูกยุงเยอะ ฟั่มเลยปั๊บเลยเอ้ย
ข้าวเหนียวเล็ก
เอ้ยเขามันห่อนครับ วันนี้แม่เสนอเมนูอะไรโบวันนี้
ต้มยำอะไรไม่รู้
ต้มยำอะไรไม่รู้ <laughs> เอาใส่กระติบเลยลูก เอาเอาโอ้ยร้อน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  เอาเอาโอ้ยเขาไหม้เขาไหม้มันเลยแล้ว <laughs> ปิดฝาปิดฝาไว้ อ่าโอเคละ อืมกำลังได้ทีเลยบาทเนี่ย กดปุ๊บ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 เลย เครื่องมามาใส่ เครื่องเครื่องข่าตะไคร้ โอ้มันนี่เจ้าคืองามจังเลย
ภูมิใจก็เป็นยังไง
ภูมิใจคักแต่เมียงามมา โอ้ย
ยังไง
นี่เอาเครื่องใส่เข้าไปนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เรียบร้อย หอมข่าตะไคร้ปุ๊บจี หมูหมูใส่หมูใส่หมูต้มยำหมู อุ้ยมีของเท
ถูกใจซื้อ
เออนั่นละทุบพอดีให้มันแตกรสชาติออกเผ็ดๆให้จักหน่อยบ่ต้องตำละเอียด ใส่พริก พริกขี้หนู สุดยอดแล้วบาด
ต่อไปใส่เห็ดลงไป
โคเล่โคเล่บอกเลย
คุเล
คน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 
สามสอง คุเลคุเล ตามด้วยนมสุกนะครับ มันจะได้จริงเหรอ
น้ำข้นแล้ว
เห็นไหมสีสันเริ่มเข้มข้นแล้ว เริ่มเป็นน้ำข้นแล้ว ซิมแล้วมันเลยปรุงซิมแล้ว นะ
นัวแล้ว
เป็นจะได เป็นจะไดล่ะ
อืมแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บแล้วว่าแต่พักมาใส่
จะปรุงเพิ่มไหมอ้าวตามด้วยขนม
ผักมาใส่ หมดแล้ว เล่คุเล่เด้อพี่น้อง
เงี้ยมาซิมอีกแล้วเว้ยซิมทั้งเงี้ยทั้งลูกบัดนี้แซ่บว่าล่ะ ก็สิได้เรียกสากหรือเรียกศอก พร้อมเสิร์ฟวันนี้เมนู ต้มยำน้ำข้น อืมสดน้ำมันฮ้อนเด้อครับนี่สุดยอดเลยบาทนี่ นี่เป็นแผนกเสิร์ฟเองมันนี่สุดยอดแล้วโอ้ สุดยอดสุดยอดโบกสุดยอด ไปไป สดดูดิแซ่บไหมต้มยำ
ต้มยำต้องใส่มะนาวเพิ่มอีก ใส่มะนาวเพิ่ม
อ่ะบีบมะนาวใส่ โอ้โหบีบใส่ก็แซ่บแล้วน้องโบเนาะ
นี่ไม่แซ่บ
อยากให้มันเปรี้ยวเนี่ยตัดเปรี้ยวเนี่ยจังหน่อย เพิ่มแคลเซียม ใส่เจียวให้น้อง มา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 ครับมาบอกเลยมาลงมือกินข้าวกันข้าวแรงอีก เมนูข้าวเหนียวหมดกระติกนะครับข้าวไหม้ฮ้อนๆน้องโบเนาะ ไปบอกเลยก็ลงมือแล้วพี่น้องเอ้ยจำเจียวกันอันดับแรกคนอีสานต้องจับเจียวแก้วปลาแดก